เอฟซีทั้งหลาย
สวัสดีครับ พบกับผมช่องพายทรงสิรินะครับ
ชื่อช่องทรงเสด็จเลยใช่ไหม
ครับผม
น้องวัด
มานี่เร็ว มานี่เร็ว
ทำไมได้กินแต่เช้าจังวันนี้
นี่เร็ว
ฮะ จะไปไหนอะมะจะไปจะไปไหน
เมื่อวานไลฟ์ไม่หมด
ฮะ
เมื่อวานไลฟ์ไม่ได้
ไลฟ์ทำไม ทำไมไลฟ์ไม่ได้
ไลฟ์ไม่หมด
อืม
สวัสดีช่วยๆกันเร็ว
ไม่พูดพูดปัดปัดเนี่ย
สวัสดีพี่คุณพี่โยก่อนสวยๆสวัสดีคุณแม่ ปานไพลินเร็ว สวยๆ สวัสดีคุณพี่โยสวยๆ ครับ ดูเพื่อนเขานะครับตัวเล็ก ก็วันนี้ก็ได้นำผลไม้มาให้กับน้องแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ได้นำผลไม้มาให้กับน้องพายวัดแล้วนะครับ ก็ว่าจะไลฟ์ต่อช่วงเช้านะครับก็ไม่ได้ไลฟ์นะครับก็นำมาให้น้องเลยนะครับ ก็อีกครึ่งหนึ่งก็ให้กับแม่สาวน้อยนะครับ ก็เหลือยี่สิบหกเหลือสิบหกตะกร้านะครับเมื่อวาน ก็เอามาให้น้องเลยนะครับ ก็ขอบพระคุณคุณพี่โยนะครับแล้วก็คุณ แม่ปาน ไพลินนะครับสองท่านนะครับ ก็ก็ให้ สองทางทั้งทั้งสองท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ ขอให้คุณพระคุ้มครองครูประกำช้างคุ้มครองและคุณพระศรีรัตนตรัย ปกปักรักษาคุณพี่โยและคุณแม่ปานไพลินนะครับ ทั้งสองท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ก็ขอให้เงินทองไหลเข้าไหลเข้านะครับ ไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยมีแต่สิ่งดีๆเข้ากับมาเข้ามาในครอบครัวนะครับ วันนี้น้องพายวัดก็ได้ทานนะครับนะครับก็ช่วงนี้ก็เป็นประมาณครับ สองโมงนะครับสองโมงกว่า แดดจะจ้าเลยนะครับวันนี้ เดี๋ยวล่มวัดก็มาถึงนะครับ ตอนนี้ก็ ล่มยังมาไม่ถึงนะครับก็ อีกประเดี๋ยวเดียวก็ล่ม วัดก็เข้ามาถึงนะครับก็จะล่มนะครับ ก็จะไปร้อนช่วง ค่ำๆอีกทีนะครับ แต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ ก็โดนแดดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ ได้ ดูช่วงเช้าๆบ้างนะครับ นี่ก็ใกล้บุญกฐินเลยนะครับก็บุญกฐินที่นี่ก็ประมาณ ก็ วันที่ห้าที่หกนะครับที่หกวันที่หกก็เป็นวันแห่นะครับ ก็แวะมาเที่ยวได้นะครับ ที่วัดแจ้งสว่างของเรานะครับ ก็จะเป็นวันที่ แห่วันที่หกนะครับ ต่อวันที่สี่ก็จะแห่ ของวัดป่านะครับวัดป่าเตียงก็วันที่วันที่สี่นะครับ ติดกันเลยนะครับ ก็มาเที่ยวได้นะครับ ก็เป็นมันเผาเยอะนะครับตอนนี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับคุณตานะครับ ขอขอบพระคุณคุณพี่โยขอบพระคุณคุณแม่ ปานไพลินนะครับแล้วก็คุณแม่รัตดาด้วยนะครับทำเป็นสะพานบุญให้กับคุณตา น้องไพวัฒน์นะครับ
ฮะ ไม่เชื่อ
ฮะ
แต่ตอนแต่ตรงนี้ไม่เชื่อง
<laughs>
ยังมีใต้
มันบูจะโค้งเนาะ
ฮะ
มาบูจะโค้งเนาะ
โห
ก็คลิปที่ผ่านมาก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ายังไม่จบก็ตัดก่อนนะครับ เพราะว่าในโทรโทรศัพท์คุณตาก็ มีคลิปเยอะๆนะครับก็เลย มันเข้า มาตัดก่อนนะครับ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะคุณตาไม่ได้ตัดต่อนะครับ ถ่ายยังไงก็ลงอย่างนั้นเลยนะครับ ดู ดูเพื่อนเขาโน่นครับ เต็มเลยนะครับ อืมทั้งแม่ทั้งลูกเลย ไม่ตื่นนะครับแต่ออกไปข้างนอกตื่นมา อยู่ข้างในนี้อยู่ที่วัดนี้ไม่ตื่นนะครับ อืม อ๋อ ก็ก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องชงเสด็จนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ พบกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม